คือผมเห็นเมืองอะผมเห็นธีมของเมืองเห็นความเงียบความพระเอกเดินหาคำตอบอยู่คนเดียวอะผม enjoy แล้วอะเออตรงกลางแบบกว่าจะเกิดโลกสนิมกว่าจะเกิดเมืองที่ปกคลุมไปด้วยขี้เถ้าเป็นยังไงผู้คนหนีกันยังไงมันน่าจะมีช็อตนิดนึงช็อตของการที่ทุกอย่างแม่ง happening ขึ้นมาเนี่ยเออผมอยากเห็นตรงนั้นพอมันไม่ให้เห็นเนี่ยมันทำให้บีบให้คิดอย่างเดียวเลยว่าโอเค เราเข้าสู่เรื่องราวของภาพยนตร์ที่เสียงแตกที่สุดตอนนี้นะเป็นภาพอีกหนึ่งภาพยนตร์จากเกมที่ออกมาเอ่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมก็ไม่ได้ว่างไปดูจนเฮ้ยผมเห็นกระแสแบบตอนแรกเกือบไม่ได้ดูแล้วแล้วก็เห็นกระแสแบบเฮ้ยคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างอะไรอย่างงี้นะผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปดูซะหน่อยแล้วเพราะว่าจริงๆมันเป็นซีรีส์เกมที่ผมชอบเว้ย คือ Silent Hill ถ้ายุคผมอะยุคเก้าสิบคุณคุณน่าจะรู้ว่าประวัติศาสตร์เกมเกมผีเกมสยองขวัญเนี่ยมันมาช่วงยุคเก้าสิบคือยุคผมเกิดเนี่ยแหละเพราะนั้นใครรุ่นเรารุ่นเดียวกันเนี่ยก็จะอินกับเกมแนวนี้แต่กล้าเล่นหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะแต่ก็จะคุ้นเคยกับสไตล์นี้มาใช่ไหม ยุคนั้นเนี่ยแน่นอนว่า อาร์ อี แม่งมานะ Resident Evil หนึ่งก็พีคมากซึ่งผมก็ไปยืนเกาะเบาะดูเขาไอฉากแบบซอมบี้หันมาแอะ เออคือแม่งก็ iconic ใช่ป่ะ หลังจากนั้นพอเริ่มโตที่แบบเราเราเล่นเกมเป็นแล้วเรากล้าเล่นแล้วอะคือผมก็เล่นอ่า Resident Evil หนึ่งแล้ว เล่น Resident Evil สองแล้วเล่น Resident Evil สามแล้วน่าจะเป็นช่วงที่ผมอยู่ประมาณป สี่แล้วตอนเล่น Resident Evil สามเล่นเป็นจิลเนี่ยปรากฏว่าก็เจอมีเพื่อนแนะนำให้เล่น Silent Hill ก็คือยอมรับตรงนี้เลยว่าจนผ่านมาจนถึงตอนนี้หลายคนอาจจะเป็นติ่ง อาร์ อี นะเออเป็น เอฟ ซี พี่ลีออนเนี่ยคือผมอะแม่งดันอยู่ฝั่ง Silent Hill มากกว่าคือถ้าเปรียบเทียบ Silent Hill กับ อาร์ อี เป็น Star Trek กับ Star Wars อะคือผมผมชอบ Silent Hill มากกว่าอืมด้วยกลิ่นอายของแบบความคือผมชอบความแบบ จิตวิทยานิดนึงการเล่นกับแบบไม่ได้ตรงๆ อาร์ อี เป็นแอคชั่นได้ได้ประมาณนึงเลยหรือไม่ก็เป็นแอคชั่น Horror Survivor เออแล้วแต่ภาคของมันอะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีความแบบเอาตัวรอดแบบต่อสู้ผีก็เป็นผีตรงๆนึกออกปะแค่มีบางบางซีนหรือบอสบางตัวหลังๆที่มันมีความหลอนประสาทหลอนจิตอะไรว่าไปเนี่ยแต่จริงๆเนื้อแท้หลักๆมันเป็นผีชีวะก็คือแม่งมาจากไอเชื้อไวรัสถูกไหม แต่ Silent Hill เนี่ยมันมาจากมีความเป็นแบบแม่มดลัทธิเออแล้วคือที่ผมที่ผมชอบมากก็คือผมได้ดูภาคแรกที่เป็นภาพยนตร์อะตอนอันแรกเก่าแล้วอะไอ้เหี้ยคือโคตรชอบที่เป็นแม่ไอ้แม่ที่เป็นชื่อโรสที่มาตามหาลูกอะ หนีผัวมาเอาลูกมาที่ Silent Hill แล้วสุดท้ายลูกก็เป็นอีกหนึ่งร่างของแม่มดที่เป็นเด็กที่ถูกถูกจับอะไรเงี้ย คือแม่งก็เลยกลายเป็นชอบซีรีส์นี้ไปแล้วก็ได้มาเล่นภาคหนึ่งใน พี เอส พี ซึ่ง คือผมจำชื่อภาคไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมขอเปิดดูหน่อยนะอ่า Silent Hill Original เออแล้วคือผมยังติดผมก็ไม่เข้าใจนะปกติผมจะกลัวนะเว้ยแต่ว่าพอมาเล่นไอ้ Silent Hill ใน พี เอส พี แล้วรวมถึงอดีตที่เล่นมาคือภาคล่าสุดที่ผมเล่นคือใน พี เอส พี เอาตรงๆเลยนะแล้วพอมาหลังๆเนี่ยอย่างล่าสุด Remake หรือ Silent Hill F เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เล่นด้วยความที่ คืออันนี้สารภาพเลยว่ากูกลัว <laughs> แต่ผมไปนั่งดูคนอื่นเล่นตลอดเลย คือเวลาเราดูเกมผีอ่ะแล้วคนอื่นเล่นอ่ะแม่งสนุกกว่าเล่นเองเพราะเล่นเองกลัวไง และภาพเสียงปัจจุบันอ่ะไอ้เหี้ยจอผม ทู เค อ่ะแล้วผมปรับสุดได้อ่ะนึกออกคุณนึกออกปะแล้วทุกคนอาจจะบอกว่าเอ้ยพี่ปรับสุดทำไมวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เชี่ยคือกูก็ต้องปรับสุดดิวะไม่งั้นมันจะซื้อมาทำไมใช่ไหมล่ะ มันก็จะยิ่งหลอนเว้ยแล้วใส่หูฟังเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหวนะก็เลยแบบผมไม่เล่นจริงๆคิดว่าสักวันหนึ่งน่าจะ น่าจะพอมีแรงไหวในการเล่นนะก็เลยโอเควันนี้ก็เลยไม่บอกแล้วกันว่าเป็นแบบเป็นแฟนตัวยงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เกมภาคหลังผมไม่กล้าเล่นผมกลัวแต่ว่าชอบความเป็น Silent Hill มาแต่เดิมตั้งแต่แบบ วัยรุ่นตั้งแต่เล่นแบบคอนโซลยุคแรกๆนะครับทีนี้วันนี้เนี่ยผมได้ดูภาคแรกมาแล้วแล้วก็มันจะมีภาคอะไร Revolution อะไรใช่ไหมที่เป็นภาคต่อมา และปัจจุบันคือ Return to Silent Hill ภาคแรกอ่ะดีมากเกิดที่บอกไปแล้วภาคสองผมจำไม่ได้ไอ้เหี้ยจำไม่ได้ว่าเคยดูด้วยหรือเปล่าแต่เหมือนเขาทำต่อกันนะแต่ก็มีคนด่าเยอะเอาเป็นว่าผมจำได้แค่ภาคแรกแล้วกันจนมาถึงภาคนี้มันเป็นยังไงเนี่ย คือก่อนจะไปกันต่อเนี่ยอยากจะให้ดูตรงนี้นิดนึงว่าคือเขาโดนด่ายับพอสมควรนะมะเขือนี่ให้อยู่ สิบหกฝั่งผู้ชม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าก็คือหนักนะหนักหน่วงพอสมควรซึ่งก็ผมเห็นยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเป็นเป็นข้อๆต่อไปแต่ว่าเอาจริงๆเลยคือผมไม่ได้รู้สึกว่ามันขนาดนั้นนะเดี๋ยวผมอยากไปดูคอมเมนต์นิดนึงเหมือนกันว่าประมาณไหนนะเพราะว่าเฮียมะเขือเน่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ใช้ได้อยู่เหมือนคือคือเขาพูดกันเลยว่ามันเป็นอาถรรพ์หนังจากเกมหรือว่าอาถรรพ์หนังเดือนมกราคมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเดือนมกราคมส่วนมากหนังเฮียเหรอวะเออผมดูหนังก็ไม่ได้จำเดือนด้วยเดอันนี้คือฝั่ง นักวิจารณ์ก่อนนักวิจารณ์ชั้นนำนะอ่ะเราดูนักวิจารณ์ชั้นนำดูหลายคนให้มะเขือเน่าคือเรื่องราวเตือนใจหลักฐานอันน่าสะพรึงกลัวที่แสดงให้เห็นว่าการหยิบ สัญลักษณ์จากวิดีโอเกมตำนานโดยปราศจากทักษะที่เท่าเทียมนั้นเป็นวิธีที่แน่นอนที่สุดที่ทำให้แฟนคลับห่างเหินคือคนที่ทำอ่ะเขาเป็นคนทำภาคแรกนะคุณแกลนอะไรเนี่ยเขาทำภาคแรกนะแล้วก็ เขาเคารพต้นฉบับมากนะเขาเป็นคนที่หมกมุ่นมากคือตอนทำภาคแรกอ่ะ เขาหมกมุ่นหลายปีเพื่อที่จะไปขอลิขสิทธิ์ Silent Hill จาก Konami เพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อว่าเขาปราศจากความเข้าใจเกมนะ เออก็ไม่รู้เนี่ยคุณอาริสันโฟร์แมนก็เราก็พูดพูดไม่ได้นะว่าเขาเรียกว่า เขาเป็นคนที่เล่นเกมมาขนาดไหนอะถึงถึงถึงวิเคราะห์ได้อย่างนี้อะไรเงี้ย Return to Silent Hill มีเป้าหมายที่สร้างความรู้สึกแปลกประหลาดคล้ายคลึงกันบางครั้งนักแสดง ดูเหมือนตัวแทนดิจิตอลหมายถึงว่าอะไรวะมันน่าจะหมายถึงว่ามันแข็งหรือเปล่าก็มีส่วนนะนักแสดงบางในเรื่องนี้บางคนแบบ ก็เหมือนยังเล่นไม่ถึงแบบมันมันทำมันสีหน้ามันยังดูไม่ออกมันไปไม่ถึงอะไรเงี้ยมันมีอยู่นะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่โลกแห่งวิญญาณลึกลับ แต่เป็นเหมือนการนำฉาก cutscene มาประกอบกันอย่างสับสนขนาดนั้นเลยเหรอ แม้ภาคนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเคารพต้นฉบับแบบเกือบจะเป๊ะเลย เกือบจะซีนต่อซีนเลย เอาเรียกงั้นก็ได้นะ ถามว่าในมุมผม ผมเป็นคนดูหนังแล้วก็เล่นเกมเนี่ย ผมต้องการหนังจากเกม หรือเกมจากหนังก็ตามเนี่ย เป็น เป็นอะไรที่มันต้องตรงกันเป๊ะเคารพต้นฉบับไหม ผมอาจจะคิดต่างจากคนอื่นนะ ก็คือ คือผมไม่ต้องการขนาดนั้นเว้ย ผมไม่ได้จำเป็นเรียกร้องว่าทุกอย่างต้องเหมือนกันช็อตต่อช็อตซีนต่อซีน เพราะว่าวิธีการถ่ายทอดแบบ แบบใน ในเกมอ่ะ บางอย่างมันใช้กับภาพยนตร์ไม่ได้ ด้วยความที่รูปแบบการรับสื่อของเราในการดูหนังกับเล่นเกมก็ไม่เหมือนกัน reaction บางอย่างที่เชื่อมโยงกันก็ไม่เหมือนกัน ความการดูหนังบางทีมันต้อง ต้องเห็นภาพที่เคลื่อนไหวอะใน ใน ในทิศทางเดียวอะ คุณนึกออกปะ แต่เกมเนี่ยถ้าไม่ใช่ cutscene เรา เราเดินดูได้ ถึงแม้จะเดินดูได้จำกัดแค่ที่เกมมันเซตไว้ แต่ว่าเรายังรู้สึกว่ามันมีการบังคับเรื่องราวของเราได้ ถึงแม้เส้นเรื่องจะบังคับเช่นกัน อันนี้ผมพูดซ้ำนะ มันก็จะไม่เหมือนหนังอยู่ดี ก็บางอย่างอาจจะไม่จำเป็นต้องตรงหมด ทุกอย่างในการดัดแปลงในการ adaptation อะ ไม่ว่าจะเป็นเกม เป็นอนิเมะ เป็นการ์ตูน มังงะ อะไรมาเป็น live action ผมว่ามันไม่จำเป็นจะต้องเหมือนเป๊ะ เพราะนั้นผมไม่จำเป็น ผมไม่ได้ให้คะแนนเรื่องมันเหมือนมากนะ ผมเฉยๆนะ เพราะว่าเขาคงเรื่องไว้ คือผมจำได้ว่ามันเหมือนภาคแรกเขา เขามีลิขสิทธิ์กับ Konami ด้วยว่าต้องไม่หลุดจากเส้นเรื่องหลัก ซึ่งไอ้ ไอ้เนี้ยต้องคงไว้ถูกต้องในการเรื่องของ lore เรื่องของทิศทางของหนังอะไรเงี้ย ผมเป็นแฟนเกม ผมดีใจที่ได้ดูหนังจากเกมก็จริง แต่ว่าผมอยากให้มันเป็นหนังเรื่องนึงที่สนุกเลยอ่ะ ซึ่งไม่ ไม่เป็นต้องว่าเราสนุกจากการที่เออมันเป็นเกมที่เรารักนะอะไรเงี้ย เออถ้าตัดเรื่องของมันเป็นเกมที่เรารักไป ผมว่า Return to Silent Hill อาจจะได้คะแนนผม drop ลงมากว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ว่าด้วยความที่พอมันเป็นเกมที่เราเออเราชอบธีมอะไรของมันอยู่แล้ว ชอบบรรยากาศอยู่แล้วเนี่ย เอามารวมกันมันก็เลยมีความกลมกล่อมแปลกๆนะครับ ด้วยความที่หนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีอะไรที่เป็นจิตวิทยาเยอะมาก ถ้าเกิดคุณดูภาคแรกมา บางคนอาจจะไม่ได้แฟนเลย อ่ะก็เดี๋ยวฟังไว้ก็ได้ อันนี้จะยังไม่ถึงจุด spoil นะ แล้วก็บางคนดูภาคแรกมาแต่ไม่เคยเล่นเกมชอบภาคแรกเนี่ย มันมีจุดที่มันเป็นจิตวิทยาเยอะ อย่างเช่นแบบโลกสนิม โลกมิติของเมือง Silent Hill มิติที่เป็น เอ่อ ขี้เถ้าหมอกปกคลุม หรือโลกผีอะไรพวกเนี้ย มันมีที่มาที่แตกต่างกันกับภาคแรก ที่มาสัญญาการตีความแบบ why how มันมาได้ยังไง มันเป็นเพราะอะไรอะไรพวกเนี้ย มันแตกแตกต่างกันอยู่ ดังนั้นถ้าเกิดคุณยึดติดกับแบบการเล่าแบบภาคแรก มันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าในเกมมันไม่เหมือนกันไง คือ คือบางคนมองว่ามัน มันน่าเบื่อหรือแบบง่วงอะไรเงี้ย คือผม ผมรู้สึกว่าผมดูแล้วมัน มัน มันมีความแบบไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นว่ะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความตื่นเต้นแบบโฉงฉางปุ๊บปั๊บวิ่งสู้กันพระเอกหยิบอาวุธกระสุนหมดพระเอกวิ่งหากระสุนกระสุนไม่มีเอาไปเจอท่อแป๊บเอาท่อแป๊บฟาดไอ้เหี้ยปีศาจไม่ตายพระเอกกลิ้งหลบไปใต้ใต้ท่อระบายน้ำไปเจอปีศาจอีกตัวนึงพระเอกหนีไปอีกทางนึงเจอปีศาจอีกตัวนึงพระเอกหนีไปอีกทางนึงเจอทางออกพอดีแต่ปรากฏกุญแจล็อกอยู่แบบอารมณ์แบบนี้บ้างแต่ว่ามันไม่ได้แบบบิ้วตลอดเวลามันจะมีความปล่อยนิ่งบางอย่างอยู่ซึ่ง ผมไม่รู้สึกน่าเบื่อเลยเหมือนกันนะบางบางคนก็บอกอย่างพี่ท็อปอะพี่ท็อปเขาก็เบื่อนะพี่ท็อปก็รู้สึกว่าเอ้ยเหี้ยโคตรน่าเบื่อเลยอะไรเงี้ยแต่แต่มุมผมผมรู้สึกว่ามันก็เรื่อยๆนะมันก็อยากดูได้อยู่ยิ่งถ้าเกิดคุณรู้เรื่องของเกมแล้วอะผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีสองทางเลือกหรือเปล่าคือหนึ่งคือคุณอาจจะเบื่อเพราะคุณรู้แล้วมันจะไปยังไงว่าเพราะแม่งเหมือนเลยกับสองคือคุณอาจจะชอบไปเลยเฮ้ยมันเหมือนกับเกมที่เราเล่นนะอะไรอย่างเงี้ย ผมผมไม่เบื่อเลยเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมติดตามแบบเฮ้ยมันจะไปต่อวะอีตาเจมส์นี่มันจะไปยังไงแล้วมันจะเจออะไรมันจะรู้ความจริงยังไงมันจะมีอะไรปลดล็อกแล้วผมแม่งดันไม่สปอยตัวเองก่อนไปดูไงผมก็เลยรู้สึกว่าเออแล้วสุดท้ายเนี่ยเมียมันเป็นอะไรเมียมันอยู่ไหนแล้วความจริงคืออะไรไอ้คนนั้นมันเป็นใครวะซึ่งถามว่ามันจะต้องน่ากลัวไหมเพราะว่ามีหลายคนพูดว่ามันน่าเบื่อเพราะว่าไม่น่ากลัวเลยบางคนคาดหวังความน่ากลัวความอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะประมาณนี้แหละจริงๆแล้วอะนะ มันก็มีความสยดสยองในบรรยากาศคือมันไม่ใช่หนังผีแบบผีน่ากลัวผมว่าผมอยากให้นึกถึงแบบเหมือนเราดู The Mist The Mist หมอกมรณะ มันก็จะมีความหลอนๆมีความมีสัตว์ประหลาดมีความเป็นจังหวะไปเจอตัวนั้นตัวนี้ซึ่งพระเอกมันก็จะหนีได้อยู่แล้วมันเป็นแค่พล็อตเสริมเข้ามาเพื่อจะเล่าความเป็นจริงว่าตัวละครจะเดินไปไหนตัวละครจะทำอะไรเจออะไร ถ้าคนที่ชอบดูอะไรในการที่หาคำตอบไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันเป็นหนังจิตวิทยาที่เฮ้ยสรุปภาพที่พระเอกเจอเนี่ยมันคือ อะไรมันคนจริงๆไหมไอ้นี่ที่ที่ที่เจอไปมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะชอบอยู่ผมอาจจะดูสนุกเพราะผมไม่เคยเล่นเกมมาก่อนต้องลองไปดูผมว่าพูดยากคือเล่นเกมมาก่อนคนก็ยังชอบเลยคนที่เขาชอบเกมก็มีคนชอบนะครับมาบอกไม่ได้ผมเอางี้ผมเอียงไปฝั่งชอบด้วยซ้ำเพราะด้วยความที่ผมชอบเรื่องโลกสนิมเรื่องไอ้ PyramidHead เรื่องการตีความปีศาจพวกนี้มาจากไหนอะไรเงี้ยผมชอบอยู่แล้วมันมีความเรื่องของแบบเวรกรรมการแก้แค้นกันนรกอะไรอย่างงี้ด้วยนะเออมันมันคิดได้ถึงประมาณนั้นนรกในใจอะไรอย่างเงี้ยในเกมมันก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้นใช่ในเกมมันไม่ได้น่ากลัวแบบมันจะไม่ได้ feel แบบเหมือนเหมือนคุณเล่น Home Sweet Home อย่างนั้นนะเออเออเกมไทยอ่ะมันไม่ได้เชิงน่ากลัวแบบนั้นแต่ผมว่ามันเป็นมันเป็นความหลอนประสาทที่แบบไอ้เหี้ยเดินเข้าไปมีหมอกแล้วก็มันก็ไม่รู้ว่าในหมอกมีอะไรถูกป่ะมันก็เห็นคนที่แบบไอ้ตัวแบบ armless อะแบบแก๊ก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 อยู่เงี้ย แล้วมันก็หลอนเสียงแล้วก็จะมี sound แบบ sound ลำโพงโว้ โลกสนิมมา แล้วก็ต้องรีบหนี เออ มันเป็นอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะ จริงๆผมรู้สึกว่ากลิ่นธีมมันไม่ต่างจากภาคแรกเลยนะ แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคน คนไม่ชอบกันเยอะอะ คือผมรู้สึกว่าเนี่ยคือ Silent Hill เว้ย คำจำกัดคำความง่ายๆเลย อาจจะไม่มือ ไม่หวือหวา ไม่โดดเด่น แต่ผมว่าเนี่ยคือ Silent Hill คุณนึกภาพกลับกันดิว่า อ่ะ สมมติใครไม่เคยเล่นเกมจินตนาการตามผมนะ ถ้าอันนี้เป็น เป็นภาพยนตร์ที่ ที่ ที่คุณดูแล้วผมเล่าให้ฟังใช่ไหม คุณจะเห็นพระเอกอ่ะเข้าไปในเมืองโดยที่มาตามหาเมีย เมียเนี่ยหายไปแล้วก็ส่งจดหมายมาบอกว่าอยู่ในเมืองนี้ เออ ประมาณว่ามาหาฉันหน่อย อ่ะ ประมาณนี้คร่าวๆ คุณบังคับเป็นพระเอก แล้วคุณก็เดินเข้าไปในเมือง Silent Hill ที่แม่งมีแต่หมอก แล้วก็คุณไม่รู้เหี้ยอะไรเลย จำได้คร่าวๆว่าตึกไหนเป็นอะไร เพราะว่าเคยมากับเมีย ทุกอย่างร้างหมด ไม่มีผู้คน แล้วก็มีหมอกขาวๆ มีขี้เถ้าลอย แล้วคุณอาจจะมีแผนที่สักอันหนึ่ง แล้วคุณนึกเด็กว่าคุณเป็นคนบังคับที่ไม่ใช่ดูหนังอะ นึกออกปะ ในเกมอะเป็นอย่างนั้นเลย แล้วมันจะตื่นเต้นแบบ ไอ้เหี้ยซอยนั้นคืออะไรวะ อ้าวซอยนี้เจอ monster เจอปีศาจ เอาหลบได้ไหม แล้วก็เวลาจะทุบกระจกเข้ากับ เข้า เวลาทุบกระจกเข้าตึกเข้าอะไรเงี้ย เสียงดังไม่ได้ เพราะว่าพวกผีพวกอะไรมันก็จะมา แล้วไอ้เหี้ย แล้วเราจะเจอเมียเมื่อไหร่ มันอยู่ไหม อะไรเงี้ย คือมันจะมีคำถามตลอดการเล่นของคุณอะ แล้วสิ่งที่เกมหรือหนังก็ตามเนี่ย ทำเหมือนกันคือโยนความแปลกเข้ามาเรื่อยๆ โยนคำถามเข้ามาเรื่อยๆให้งง ผม คือ คือสิ่งที่เขาโยนเข้ามาบางอย่างอะผมเก็ต แต่ว่าผม recheck กับแฟนผมบางอย่างแฟนผมไม่ get แต่เขาก็อยากรู้ต่อ ผมถามเลย คือแฟนผมเป็นคนไม่ได้ดูหนังยากนะ ดูหนังทั่วไปกินง่ายๆอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเขาซื้อนะในการที่หนังโยนความแปลกหรือโยนอะไรเข้ามาแล้วเขาก็แบบ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ เออ ทำให้อยากรู้ต่อ แปลว่ามันอาจจะทำงานกับบางคนและอาจจะไม่ทำงานกับบางคน จบมามานั่งคุยกับผมต่อด้วยซ้ำ เออ เธอมันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรอ่ะ แล้ว เออ ไอตัวผู้หญิงคนนั้นคือใคร นู่นนี่นั่น อะไรอย่างงี้ นึกออกไหม เนี่ยคือหนังมันทำงาน เข้าใจปะ คนเนี้ยติด ติดภาคแรก คือภาคแรกมัน มัน มันดีด้วยความที่ มันไม่ใช่เกมดีกว่านะ จริงๆเกมภาคสองมันจะ จะปังกว่าภาคแรกนะ แต่ว่าภาคแรกเนี่ยมันเป็น มันเป็น มันเป็นบทที่พอมาเป็นหนังแล้วแม่ง work คือผมใช้คำนี้แล้วกัน เหมือนที่ผมพูดบ่อยๆอ่ะ มันไม่ได้แปลว่าหนังอันนี้ดีแล้วไปเป็นเกมจะดี หรือเกมอันนี้ดีแล้วยกมาเป็นหนังแม่งจะดีนะ สุดท้ายมันถึงต้องมีคำว่า adaptation ไง มันไม่ได้ว่าจะดีเลยอ่ะ คือด้วยภาคแรกมันเหมาะที่จะมาเป็นหนังไง สำหรับมุมมองผมนะ ธีมเหมือนกันหมดคือบาปและปมในใจของตัวหลัก และมันจะคลี่คลายออกมาทีละนิด มันเลยสนุกเพราะมันน่าติดตาม ใช่ เออ ผมก็รู้สึกอย่างนั้น เพราะว่าผมชอบอะไรที่แบบ เป็นเรื่องบาปในใจ เป็นเรื่องของ psychological อะ เออ นึกออกไหม แล้วก็ผมก็ไม่อยากจะสปอย แต่ว่าเอาเป็นว่าในพวกแบบมิติโลกอะไรอย่างเงี้ย ว่าใน ในเรื่องเนี้ย เขาจะไม่เฉลยเลยเว้ย ซึ่งคนเล่นเกมก็จะอมยิ้มอะ เพราะจะพอรู้บ้างอยู่แล้วถูกปะ เขาจะไม่เฉลยเลยว่าสุดท้ายไอ้ ไอ้ตัวนี้มายังไง ไอ้ฉากนี้คืออะไร เขาจะเล่าแล้วตัด เล่าแล้วตัด แต่อาจจะมีอยู่นิดนึงก็คือในแต่ละซีน เช่นสมมติว่าพระเอกเดินเดินเดินงงๆไปเจอตึกนี้ แล้วเหมือนมันจะไม่ได้แค่ทำให้เรา รู้ว่าจำได้ว่าตึกนี้คืออะไรจากสีหน้า แต่มันจะมี flashback เลย คือถึงจุดไหนที่มีความทรงจำร่วมอ่ะ มันจะ flashback ขึ้นมาเลยว่า อ๋อ พระเอกเคยมานะ เคยอยู่กับนางเอกนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้ว แล้วใช้บ่อย ซึ่งก็บางคนก็ไม่ชอบ เพราะว่าเหมือนบอกเยอะเกินไป แต่ว่ามุมผม ผมรู้สึกว่าบางจุดที่ควรบอกก็ไม่บอกนะ ก็บอกน้อยนะ บางจุดที่ไม่ต้องบอกอ่ะ ผมว่าก็ ก็บอกเยอะ เออ มัน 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 มันไม่ มันอาจจะไม่ ยังไม่สมดุล ไม่กลมกล่อมตรงนี้ บางอย่างผมมองว่าไม่น่าจะจำเป็นต้องบอก ก็บอก แต่บางอย่างที่ เอ้ย อันนี้ควรบอกนะ เพราะถ้าบอกแล้วมันจะเพิ่มน้ำหนักให้กับเรื่องราวอ่ะ เออ เขา เขาไม่ได้บอก เขาปล่อย แล้วก็ปล่อย ปล่อยเลย ปล่อยคิดเองเลย ถ้าคนไม่ชอบคิดต่อ ชอบแบบหาบทสรุปจะแบบ ฮะ จบงี้เลยเหรอ อย่างแฟนผมอะ เออ ไม่ชอบ ไม่ชอบตอนจบ เพราะว่า เอ้า สรุปมันยังไงอะ แล้วมันคือเรื่องจริงหรือพระเอกคิดไปเอง แล้วผีมายังไง แล้วนู่นแล้วนี่ อะไรอย่างเงี้ย เออ คือแฟนผมจะเป็นสไตล์นี้ว่าแบบ มึงจะเล่าช้าเล่าเร็วเล่ายากอะไรเงี้ย รับได้หมด ยิ่งเป็นเรื่องหลอนๆ เรื่อง เอ่อ ต้องคิดตามอะไรเงี้ย แฟนผมชอบ แต่ว่าพอจบแบบทิ้งอย่างเงี้ย เออ เขาจะบ่นนะ ซึ่งผมก็ต้องมานั่งเล่าต่อว่ามันเป็นอย่างงี้ มันเป็นอย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ย ตัวปีศาจตัวนี้มาอย่างงี้ ไอเด็กคนนี้คืออะไร แองเจล่าเป็นใคร อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ซึ่งผมว่าทุกคนเนี่ย เอางี้แล้วกันว่า ผมพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณเป็นแฟน Silent Hill อยู่แล้ว แล้วก็ หรือคุณไม่ใช่แฟนแต่คุณชอบหนังสยองขวัญน่ะ ผมว่าไม่มีเหตุผลที่จะไม่ต้องไปดูนะ ยังไงก็ควรไปดูนะครับ เพื่อจะได้แบบอย่างน้อยก็ได้รู้ว่ามัน มันเป็นยังไง ผมว่ามันไม่ได้แย่ขนาดไอ้เหี้ยมะเขือเน่าให้คะแนนอะ มันไม่ได้ขนาดนั้นนะ แต่ก็โอเค ก็ taste ใคร taste มันนะ เห็นมีแต่คนด่าแต่ผมดันชอบ คือผมไปอ่านประเด็นที่คนด่าคุณพิลล่าแมน คือประเด็นที่เขาด่าส่วนมากมันก็คือความแบบน่าเบื่อหรือว่าเหมือนเขาว่าผู้กำกับว่าไม่เข้าใจเกมมากพอแล้วมาทำ แต่ว่าแม่งเหมือนในเกมเป๊ะเลยนะ คุณจะด่าผู้กำกับว่าไม่เข้าใจเกมไม่ได้ เพราะว่าหนังมันเหมือนเกมเป๊ะเลย แต่ก็ผมถ้าจะต้องติผมก็มองว่ามันควร adapt ให้มันเป็นหนังมากกว่านี้หน่อยหรือเปล่า ในมุมผมนะ แต่ถ้าถามใจผมจริงผมไม่เรียกร้องอ่ะ ผมว่าก็ประมาณนี้ก็ได้แล้ว ประมาณนี้ก็ได้แล้ว การเล่าซีนต่างๆ มันก็ไม่ได้เด๋ออ่ะ คือมันไม่ได้คลิ้นนึกออกไหม มันไม่ได้เกมจ๋าขนาดนั้น ถ้าคุณไม่ได้เอามาเทียบช็อตต่อช็อตจริงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้รู้หรอกว่าเขาตั้งใจให้เหมือนเป๊ะ อืม เรียกอย่างนั้นดีกว่า เพราะฉะนั้นมันอยู่ในจุดที่โอเคนะ ผมรับได้นะ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องความน่ากลัว คือมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นอยู่แล้วนะ มันไม่ใช่หนังแบบหนังผีหลอนจ๋าอะไรขนาดนั้นนะ มันเป็นหนังแบบนิ่งๆ มี jump scare นิดหน่อย บางจุดให้ ให้แบบอะดรีนาลีนหลั่งบ้าง แล้วก็ปล่อยคิดเอาเอง ปล่อย ปล่อยแบบปล่อยหลอนนะ เอาง่ายๆ ผมใช้คำว่าปล่อยหลอนแล้วกัน เพราะว่ามันจะมีความให้รู้เลยพระเอกแบบจิตมันไม่ปกติอะ จิตมันหลอนอยู่อะ อ่ะ อีกเรื่องนึงที่คนบ่นเยอะคือเรื่องของการแสดง การแสดงก็ผมรู้สึกได้ว่าบางจุดบางตอนเนี่ยนักแสดงอาจจะยังแบบ นักแสดงแบบ นักแสดงแบบบางจุดมันรีดอารมณ์ไม่ถึงจริงๆ อันนี้ผมเห็นด้วยนะ มันมีบางฉากที่แบบ เอ๊ะ แปลกๆนะ อะไรอย่างเงี้ย อย่างน้องลอร่าเนี่ย ชื่อลอร่าป่ะวะ ไอ้ที่มันเป็นเด็ก มันคือนักแสดงคนเดียวกับที่เล่นในไอ้นี่ป่ะวะ ไอ้ Wednesday ป่ะ เออ ผมจำหน้าได้คุ้นๆว่าน้อง เออ น้องน่ารักดี แล้วก็มันจะมีบางซีนอะที่แบบมันมันดูแบบไม่ไม่ถึงไม่รู้ผมเพราะผมดูพากย์ไทยหรือเปล่านะมันก็เลยดูแบบอาจจะการแบบคือพระเอกมันมันมีความเป็นเป็นคนแบบจิตเวชอะแล้วความการโวยวายอะไรบางอย่างมันยังดูแบบไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าแต่ไม่ใช่พากย์ไม่ดีนะแต่หมายถึงว่า acting บางอย่างมันยังดูแบบไม่ไม่ได้สุดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนางเอกเนี่ยไม่ค่อยออกเท่าไหร่เออมันออกน้อยนะก็เลยพูดพูดไม่ค่อยได้ตัวละครไม่ค่อยมีอะไรเลยมีพระเอกเดินไปเดินมาอยู่คนเดียวเรื่องบรรยากาศนี่ก็ผมให้เก้าเต็มสิบเลยนะบรรยากาศดีบรรยากาศดีนะการถ่ายทำมันไม่ตลกภาคสองเนี่ยไอ้ Revolution ผมจำได้มันมีฉากบางฉากแม่งตลกดูแบบหลุดธีมอ่ะอันนี้ก็คืออยู่ในธีมฉากสนิมเจ๋งเออเข้าไปในบ้านในห้องความแหยะความอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไอเดียมันมาจากเหมือนสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจอ่ะเข้าใจไหมอันเนี้ยผมอธิบายง่ายๆอย่างนี้เลยมันคือการที่นรกหรือว่าโลกปีศาจที่เราเห็นอ่ะมันไม่ใช่ของจริงหรืออาจจะเป็นของจริงก็แล้วแต่จะคิดแต่ว่ามันก็เปรียบได้เหมือนกับการที่มันอยู่ในจิตของเราอ่ะเราวิ่งหนีความผิดบางอย่างเราวิ่งหนีตัวตนบางอย่างเราไม่ให้อภัยตัวเองหรือเราโกรธแค้นใครอะไรอย่างเงี้ยมันก็สร้างจิตบางอย่างที่แบบมาวิ่งวิ่งไล่จับมาไล่ฆ่ากันหรือว่ามาต่อสู้กันให้เราเห็นในจินตนาการในอีกโลกหนึ่งของจิตอ่ะการดูหนังเรื่องนี้คุณจะเห็นเรื่องนี้พวกนี้เยอะมากแล้วคุณจะเห็นฉากตัดไปตัดมาเล่าอะไรเงี้ยในมุมผมผมไม่งงเลยเอาอย่างนี้แล้วกันผมไม่งงเลยผมก็เข้าใจหมดเลยว่าตัดไปตรงนี้เล่าแล้วนี้คืออะไรตอนนี้พระเอกอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าถ้าให้ตอบเคลียร์ๆว่าอันนี้คนไหมอันนี้คิดไปเองหรือเปล่าอันนี้คือจิตพระเอกแม่งหลอนไปเองไหมอะไรเงี้ยอ่ะผมตอบไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากหาคำตอบขนาดนั้นเหมือนดูจบแล้วผมก็รู้สึกว่าก็บางอย่างก็ปล่อยๆไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็รู้สึกว่าโอเคมันก็เป็นไปแบบนี้ผมไม่ได้รู้สึกว่าเรียกร้องความ clear cut อะไรเพิ่มแต่มันก็มีบางซีนที่ผมอยากจะให้อยากจะให้ขยี้เหมือนกันก็คืออย่างตอนภาคแรกอ่ะมันมีการเล่าชัดเจนเลยว่าเด็กผู้หญิงที่ถูกเอ่อ The Order จับมาบูชายัญอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงแล้วเขาตัดสินใจทำยังไงต่อแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันมีความเฉลยตอนตอนตอนจังหวะพีคนึกออกปะอันเนี้ยตอนแรกกับผมอยากเห็นนะอยากเห็นว่ามันนิดนึงก็ยังดีคือต่อให้สุดท้ายเขาอยากจะให้เราเขาอยากจะให้เราทิ้งให้คิดแหละว่าเออโลกสนิมหรือโลกปีศาจเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่คิดขึ้นมาเองหรือมันมีปีศาจจริงๆหรือเมือง Silent Hill เนี่ยมันพาคนหลอนจริงๆนะมันมีคำสาปอยู่จริงๆนะผมเข้าใจว่าเขาอยากจะให้แบบเราแบบจบแบบโอเพ่นปลายเปิดให้เราคิดกันต่อเรื่องพวกนี้แต่ผมอยากเห็นที่มาของของเมืองสนิมในภาคนี้เหมือนกันซึ่งอันเนี้ยไม่แน่ใจเท่าที่ไปดูในเกมมามันก็คล้ายๆกันแต่ว่าไม่ได้ไปดูขยี้เพราะว่าอยากจะมาเล่าประเด็นนี้จากฝั่งภาพยนตร์อย่างเดียวนะผมอยากจะให้มีนิดนึงก็ได้แบบเหมือนภาคแรกเนี่ยเรารู้ว่ามันเปิดโลกไอ้สนิมมายังไงแก้แค้นคนยังไงอันเนี้ยเราก็ไม่ได้เห็นชัดๆนึกออกปะมันเห็นตอนมันเป็นไปแล้วกับก่อนหน้านั้นเลยคือไอ้ตรงกลางอ่ะแม่งหายไปตรงกลางแบบกว่าจะเกิดแล้วกว่าจะเกิดโลกสนิมกว่าจะเกิด เมืองที่ปกคลุมไปด้วยขี้เถ้าเป็นยังไง ผู้คนหนีกันยังไง มันน่าจะมีช็อตนิดนึง ช็อตตรงกลางอะ ช็อตของการที่ทุกอย่างแม่ง happening ขึ้นมาเนี่ย เออ ผมอยากเห็นตรงนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้ว ไอ้ลัทธิเนี่ยมัน มันเป็นยังไง มันอยู่ไหน คือพอมันไม่ให้เห็นน่ะ พอมันไม่ให้เห็นเนี่ย มันทำให้ เหมือน เหมือนบีบให้คิดอย่างเดียวเลยว่าทุกอย่างพระเอกคิดไปเอง ถ้ามันให้เห็นน่ะ มันจะยังแบบ weight น้ำหนักแล้วแบบยังไงวะ มันก็จะแบ่งฝั่งเถียงกันใช่ไหมว่า เชี่ย Silent Hill อาจจะมีจริงก็ได้ พระเอกอาจจะไม่ได้เป็นจิตเวชก็ได้นะ ซึ่งอันนี้หนังอาจจะกล้าฉีกจากเกม เกมอาจจะจบแบบจิตเวชนึกออกปะ หรือจริงๆมันอาจจะจบแบบอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่หรอกทุกอย่างพระเอกแม่งคิดมาเอง มันเป็นเรื่องของปมบาปในใจ เออ แล้วแต่ มันก็จะสนุกกว่า แต่ผมเสียดายแค่ตรงกลางที่แบบที่บอกเนี่ยมันหายไปนะ ผมว่าเขาเข้าเส้นเกินมากกว่าใช่ไหม แบบบางทีอินเกินแล้วก็แบบอยากจะให้จบแบบเคลียร์ๆแบบมันเกิดอะไรขึ้นกับพระนางของเราอะไรอย่างงี้ เออผมเข้าใจดีนะ แฟนผมก็พูดแบบนี้เป๊ะครับ สวรรค์ในอกนรกในใจ ใช่ น่าจะเป็นประมาณนั้น อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับ เอ่อ Silent Hill Return to Silent Hill นะครับ ในภาค เรียกว่าภาคอะไร เรียกว่าภาค สาม แต่ว่ามันคือภาค สอง ของในเกมนะ ก็ย้ำอีกทีว่าใครเป็นแฟนอยู่แล้ว แล้วชอบดูหนังสยองขวัญอะไรเงี้ย ถามว่ามันมีช็อตลุ้นช็อตเสียวตื่นเต้นมันมีอยู่นะ มันไม่ได้แบบว่าจืดง่วงขนาดนั้นนะ ผมโอเคนะ ทั้งเรื่องมันอยู่ในเมือง Silent Hill ตลอดเลยเว้ย นอกจากฉาก flashback ผมก็เลยรู้สึกว่าผมก็ happy ได้ตลอด เพราะว่าคือผมเห็นเมืองอะ ผมเห็นเมือง ผมเห็นธีมของเมือง เห็นความเงียบ ความพระเอกเดิน เดินหาคำตอบอยู่คนเดียวอะ ผม enjoy แล้วอะ เออ เข้าใจไหม ประมาณนั้น ถ้า ประมาณนี้นะ สำหรับเรื่อง Return to Silent Hill ผมก็ไม่อยากจะ spoil อะไรเยอะ เพราะว่าเผื่อบางคนยังไม่ได้เล่นเกมแล้วอยากจะไปดูนะ เชียร์ให้ไปดูเหมือนกันนะครับ แล้วก็ บางคนที่เล่นเกมแล้ว ผมว่า ผมว่าก็ไม่เสียหายที่จะไปดูนะ มันจะเป็น fan service ก็ได้ แล้วก็ผมว่ามันทำให้คุณคิดถึงซีรีส์นั้นๆอีกด้วยนะ คือผมงงอย่างหนึ่งว่าเปรียบเทียบกลับกันอะ อย่าง อาร์ อี เนี่ย เขาไม่ทำตามต้นฉบับคุณด่าใช่ป่ะ เพราะแม่งห่วย แต่ความผิดพลาดไม่ใช่เขาห่วย เพราะว่าไม่ทำตามต้นฉบับนะ ห่วยเพราะบทมันห่วยเว้ย ห่วยเพราะมันเล่าห่วย ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องต้นฉบับไม่ต้นฉบับ ทีนี้ Silent Hill ทำตามต้นฉบับเป๊ะ คุณก็บอกว่ามัน มัน มัน มันจืดถูกไหม มันน่าเบื่อมันอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันแล้วแต่ว่าหนังมันทำงานกับใครมากกว่า เออ ก็เข้าใจคนที่เบื่อนะ เขาอาจจะแบบอยากได้อะไรที่มัน มันมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็สุดท้ายนี้ขอให้คนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับผม แล้วก็รักษาสุขภาพกันมากๆด้วยนะ ช่วงนี้เรื่องฝุ่นเรื่องอะไรเนี่ยหนักมากนะ ผมออกไป ผมออกไปข้างนอกคือบอกได้เลยว่าแม่งแบบ คัดจมูกน้ำมูกไหลเลยนะ เออ ใครอยู่กรุงเทพหรือจังหวัดอื่นๆระวังเรื่องนี้ด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสนับสนุนกันง่ายๆนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้านล่างตรงนี้ด้วยนะ แล้วเจอใหม่ อี พี ถัดไปของ Talk Control นะครับ สำหรับวันนี้ผมตอง Talk Control ไปก่อนครับ บ๊ายบาย สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Talk Control นะครับ ก็สามารถกดสมัคร Membership กันมาได้ เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษในการดูคลิปวิดีโอก่อนใคร จะได้อาวุธสุดเท่ติดหลังชื่อ ไม่ว่าจะเป็นดาบเลเซอร์ ดาบปราบมาร ดาบสายฟ้า และอาวุธระดับสุดท้ายอย่างไม้กอล์ฟติดไฟ สามารถมีชื่อระดับพิเศษในกลุ่ม Discord เพื่อบอกว่าคุณเป็น Membership ของช่อง และมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับผมในการนำเสนอคลิปวิดีโอถัดๆไป เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการอัปเดตข่าวสารแห่งโลกวิดีโอเกม ไม่เอาการยัดเยียด ไม่เอาการเมือง รักในวิดีโอเกมในแบบที่มันเคยเป็น Talk Control ยินดีต้อนรับครับผม